ฮัลโหล เอ็ม จี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ เย้เจอกันกับน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะน้ำก็อยู่กับเจ้าตัว เอ็ม จี นะคะ อี เอส ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นตัวนะคะอัพขึ้นมานะคะของเจ้าตัว ep เดิมของเรานั่นเองค่ะ ep เดิมของเรานะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนนะคะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนเจ้า อี เอส นะคะ ที่เป็นตัวโฉมใหม่ตัวนี้ค่ะ ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง จะราคาเพิ่มขึ้นนะคะที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะเรามาดูนะคะ น้ำจะพามาดูนะคะว่า เจ้าตัว อี เอส ค่ะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาในส่วนแรกค่ะ ก็คือในส่วนของสมรรถนะของเรานั่นเองค่ะ สมรรถนะนะคะก็จะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ลิเธียมไอออน ให้พลังงานสูงสุด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว จะชาร์จไวขึ้นด้วยนะคะ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ส่วนกำลังสูงสุดของเรานะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย มาพร้อมกับระบบ Cruise Mode ได้ สาม ระดับค่ะ สามารถชาร์จพลังงานนะคะ กลับเข้าได้ด้วยค่ะ อีกทั้งของเรานะคะยังผ่านการนะคะทดสอบมาตรฐานประหยัดพลังงาน เอ็น อี ดี ซี นั่นเองค่ะ และในการขับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ ใช้เวลาเพียง แปดจุดสาม วินาทีนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะขับไปไหนนะคะ ก็ขับได้สบายแล้วก็เร่งแซงได้ดั่งใจนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเจ้า อี เอส ของเรานะคะ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ และในส่วนของการออกแบบด้านหน้าของเรานะคะ แน่นอนค่ะ อี เอส ของเราออกแบบด้านหน้ามาใหม่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะมีไฟ Daytime Running Light ค่ะ แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็กระจังหน้าแบบใหม่อย่างนี้เลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ อีกทั้งข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟให้เรานั่นเองค่ะ ก็จะมีแบบ เอ ซี นะคะ ชาร์จได้นะคะ เร็วถึง ในการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะใช้เวลานะคะ เจ็ดชั่วโมง สิบห้า นาทีค่ะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ ดี ซี อย่างที่บอกไปค่ะ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็โลโก้ของเรานี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบแฟลตนะคะ เป็นโลโก้ใหม่ให้ความหรูหรา แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยค่ะ และทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าน้ำนะคะได้แต่งชุดแต่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งชุดแต่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นชุดแต่ง SANTO นั่นเองค่ะสวยมากๆเลย ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ในชุดแต่ง SANTO ค่ะเขาก็จะทำมานะคะให้ลงตัวแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะตัดกับสีดำแบบนี้เลย ทำให้รถนะคะดูดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีความเป็นมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในตัวชุดแต่งของเรานะคะ ก็จะมีเส้นสายสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เส้นสายสีฟ้าตัวนี้ค่ะ ให้ความรู้สึกหรูหรานะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นรถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้าของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างของเรานะคะ mg es ของเราแน่นอนค่ะว่าจะเป็นรูปทรงนะคะของแบบ Station Wagon ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะล้อของเราค่ะเอ้ยดัดลิ้นด้วย <laughs> ซึ่งล้อของเรานะคะก็จะเป็นล้อนะคะขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ขนาดใหม่นะคะ ใหญ่กว่าเดิมจาก สิบหก นะคะ เป็น สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ พร้อมเป็นลายนะคะแม็กแบบใหม่เลยสวยมากๆ อีกทั้งยางของเราค่ะ ก็จะเป็นยางแม็กซิสนะคะ ขนาดยาง สองหนึ่งห้า ค่ะ ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ยางแบบว่าล้อแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนมาใหม่โฉมใหม่ แล้วก็ด้านข้างของเราค่ะนี่เลย กระจกมองข้างของเรานะคะ ก็จะมีไฟอย่างนี้เลยค่ะแบบ แอล อี ดี นะคะ อีกทั้งเขายังเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าด้านข้างของเราก็จะมีนูนๆออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือกล้องมองรอบทิศทางของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็รอบคันเลยนะคะและราวหลังคาของเรานะคะ นี่เลยเจ้าตัว อี เอส ของเราค่ะก็จะรับน้ำหนักนะคะได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยจากที่ ep นะคะรับได้เพียง ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ก็เพิ่มการรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้ด้านข้างของเราค่ะนี่เลยรูปทรงสวยมากๆ มือจับตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหรามากๆเลยนะคะ ตอนนี้อีกทั้งค่ะสเกิร์ตของเรานะคะ สเกิร์ตด้านข้างของเจ้าตัว SANTO ของเราค่ะ ก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้เลย แล้วก็มีความเป็นมิตินะคะของด้านข้างตรงนี้เลย ซึ่งเข้ากับตัวรถแล้วก็ทำให้รถนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ และในส่วนของด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังก็ออกแบบแบบไฟใหม่เลย ซึ่งจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งมีลวดลายที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเชื่อมด้านหลังมาออกแบบมาอย่างดีเลยนะ ซึ่งตัวนี้สวยมาก ก็จะเชื่อมด้านหลังมาเป็นแบบโครเมียมค่ะ เชื่อมมาทางนี้เลยก็จะเป็นไฟอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความโดดเด่นของด้านหลังของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ ของ เอ็ม จี ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ข้างหลังเขาก็จะมีสปอยเลอร์ให้สวยแบบนี้เลย เป็นสีดำนะคะ ด้านหลังแล้วก็มีข้างบนเป็นสีขาวค่ะ เป็นแบบ two-tone ให้เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะสำหรับสปอยเลอร์ตัวนี้ อีกทั้ง ด้านหลังของเราค่ะแน่นอนค่ะว่าสเกิร์ตของเจ้าตัว SANTO นะคะที่เราแถมให้ค่ะเป็นสเกิร์ตที่เข้ากับตัวรถมากๆแล้วก็จะเป็นสีขาวค่ะตัดกับสี เมทัลลิกนะคะแล้วก็ตัดกับสีดำอีกทีนึงค่ะซึ่งสเกิร์ตเต็มซุ้มเต็มล้อดีมากแล้วก็ข้างหลังก็จะทำให้ดูดุนะคะแล้วก็เท่มากๆเลยในการใส่สเกิร์ต SANTO ของเราตัวนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังสามจุดอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะที่พิเศษกว่านั้นค่ะเราก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะตรงนี้ค่ะลูกค้าก็ซื้อเพิ่มเติมนะคะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็จะมีวิธีเปิดนะคะถึงสามแบบเลยนะคะแบบแรกค่ะก็คือกดจากนะคะกุญแจนะคะสามวินาทีนั่นเองค่ะแช่ไว้ นี่ก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะคะสะดวกสบายกับเรามากๆเลยแล้วก็ปิดนะคะก็กดสามวินาทีเหมือนเดิมค่ะ นี่ และแบบที่สองของเรานะคะก็คือการกดจากตัวรถนั่นเองค่ะ ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะสามารถกดทีเดียวเลยปุ๊บ เราก็ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะตัวนี้ อ่าแล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ แบบนี้เลยเวลาถือของหนักๆนะคะเราก็สามารถ กดหรือว่ากดจากกุญแจได้หรือว่าถ้าสมมติว่าเราถือเยอะจริงๆค่ะเราก็สามารถ Kick Sensor ได้ด้วยนะคะแบบที่สามของเราค่ะก็คือ Kick Sensor นั่นเองค่ะ แค่เตะแค่นี้นะคะแล้วก็เอาของเข้าไปไว้ในรถได้เลยผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะก็เหมาะมากๆเลยแล้วก็เตะปิดค่ะ เย้ และนอกจากสมรรถนะของรถค่ะภายนอกนะคะภายในเราก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันแล้วก็มีระบบความปลอดภัยด้วยนะคะในส่วนของระบบความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นมามากมายเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะจะบอกว่าหรูหรามากๆเลยค่ะ ในส่วนของภายในของเราค่ะอย่างแรกเลยเบาะคนขับนะคะสามารถปรับได้หกทิศทางค่ะเพราะว่าเป็นเบาะแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะพวงมาลัยของเรานะคะก็จะหุ้มหนังเป็นแบบหนังสังเคราะห์แบบนี้เลยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันค่ะที่พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะตัวนี้อีกทั้งภายในของเราให้ความหรูหรามากๆเพราะว่าเป็นเบาะหนังนะคะซึ่งสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็เขานะคะก็จะให้มีความเป็นสีฟ้าค่ะก็จะให้ความหรูหรานะคะแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นรถไฟฟ้าของเรานั่นเองค่ะ หน้าจอคนขับของเรานะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนั่นเองแล้วก็เป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนั่นเองค่ะอีกทั้งหน้าจอกลางของเราตัวนี้ค่ะก็จะเป็นจะเป็นนะคะขนาดสิบนะคะจุดสองห้านิ้วนั่นเองค่ะมาพร้อมระบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับความบันเทิงค่ะก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะหรือว่า Android Auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เกียร์ของเรานี่ค่ะจะเป็นเกียร์ที่สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้หรูหรามากๆ มีระบบเคอร์โหมดตัวนี้ค่ะข้างบนนะคะ มีปรับระบบการขับขี่นะคะ ได้ถึง สาม โหมดเลยก็คือ Eco ค่ะ Sport แล้วก็ Comfort นั่นเองค่ะ นี่คอนโซลของเราก็จะเป็น Double Layer อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วค่ะ สอง อันตรงนี้เลย แล้วก็สามารถนะคะ ตัวนี้วางแขนได้สบายๆเลยนะคะตัวนี้ก็คือภายในค่ะ เราก็จะประมาณแบบว่าหรูหรากว่าตัวเดิมมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็นั่งได้สบายนะคะ ตัวนี้ซึ่งเบาะของเราแน่นอนค่ะว่าเป็นสีดำอย่างที่น้ำบอกไปนะคะ ก็จะให้ความหรูหรามากๆ และมาในส่วนของโปรโมชั่นกันเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว อี เอส ของเรานะคะ ก็ราคาที่น้ำบอกไปค่ะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็คือสามารถเลือกรับนะคะของแถมได้หนึ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกค่ะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สองค่ะ สามารถเลือกรับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อม Kick Sensor นั่นเองค่ะ หรือว่าสามนะคะ เป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ สามารถเลือกรับได้หนึ่งในสามนี้นะคะ ซึ่งเป็นของแถมชิ้นใหญ่เลย หรือว่าจะเหมือนคันนี้ก็ได้นะคะ ที่ลูกค้านะคะ เลือกรับเป็นชุดแต่งค่ะ แล้วก็ซื้อเพิ่มเติมนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจจะออกรถ mg es แบบนี้ค่ะ ก็สามารถนะคะ ทักน้ำมาได้ที่เพจ PAVARA Cars ค่ะ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สี่ หรือว่า ไลน์ แอด Official ของน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็มี TikTok นะคะ แอด PAVARA Channel ด้วยค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะน้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย